สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับเราพบกันย่อมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในมิติต่างๆทางสังคมและในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. صدق الله العظيم.
สังคมย่อมมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้และความหลากหลายในสังคมเรานำเสนอท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องครับ และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับมิติของความหลากหลายในสังคมในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
เป็นชุมชนที่มีร่องรอยประวัติศาสตร์ที่มาจากชุมชนมลายู เป็นมัสยิดที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปี เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เรามีของเก่าที่เราก็ยังรักษาไว้ แล้วก็ยังมีของใหม่ที่เราได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมา มิมบัตกับมิหรอบ มีน้ำหนักถึง ยี่สิบสี่ ตันที่ยกมาจากประเทศตุรกี สถานที่ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้คือมัสยิดบางอุทิศอยู่เจริญกรุง เก้าสิบเก้า ตรงข้ามเอชทีกรุงเทพมหานคร อยู่ในย่านเขตบางคอแหลม มัสยิดบางอุทิศแห่งนี้เป็นมัสยิดที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีเศษนะครับ เป็นมัสยิดที่อยู่คู่กับถนนเจริญกรุงเริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่ห้า ต้นรัชกาลที่หก ใช้เวลาสร้างทั้งสิ้น หก ปี สิ้นเงินไป หกหมื่นห้าพัน บาท ณ เมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ชุมชนของเราเขาเรียกว่าเป็นสังคมมาลายู เพราะว่าเป็นคนมาลายูที่อพยพมาจากเมืองปัตตานีดารุสลามในอดีต ที่มาสองครั้งในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหนึ่งครั้ง และในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกสองครั้ง มุสลิมก็จะอยู่โดยทั่วไปในเขตกรุงเทพมหานคร และชุมชนแห่งนี้จึงเป็นชุมชนที่มีร่องรอยประวัติศาสตร์ที่มาจากชุมชนมาลายู บรรพบุรุษในสมัยก่อนก็จะใช้ภาษามาลายูในการสื่อสารเป็นเบื้องต้น อันเนื่องมาจากคนรุ่นนั้นไม่สามารถที่จะสื่อสารในเรื่องของภาษาไทยได้ แม้กระทั่งมัสยิดแห่งนี้ในช่วงของคุตบะห์วันศุกร์ก็จะใช้การอ่านเป็นภาษามาลายู แต่มาตอนหลังนี่เด็กที่เกิดใหม่ๆ หรือว่าผู้ใหญ่รุ่นสัก หกสิบเจ็ดสิบ ปีก็พอที่จะเริ่มพูดภาษาไทยได้ก็เลยใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง ปัจจุบันเราก็มีสถาปัตยกรรมที่เชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้เห็นจากสื่อต่างๆนะครับในเรื่องของมิมบัตมิหรอบวงกบประตูนะครับแล้วก็อื่นๆ เดิมก็เป็นในรูปทรงลักษณะที่เรียกว่าก่ออิฐถือปูนเป็นทำนองเดียวกับชิโนโปรตุเกสนะครับแล้วก็ยังรักษาในส่วนของอัตลักษณ์เดิมไว้ยังมีเพิ่มบ้างในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่มาจากประเทศตุรกีหรือเป็นอิทธิพลมาจากดาวละห์อุสมานียะห์นั่นเองนะครับเพราะเราได้รับงบประมาณการสนับสนุนการบูรณะใหม่นะครับจากรัฐบาลตุรกีหรือที่เราเรียกว่าเป็นองค์กรติก้า เรามีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำได้รับรางวัลจากกรุงเทพมหานครเขาเรียกว่าสุดยอดส้วมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นห้องน้ำที่เราได้รับการคัดเลือกจากกรุงเทพมหานครและเราได้รับรางวัลนั้นมาก็จะมีมัสยิดบางอุทิศคู่กับวัดเทพลีลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เราได้รับเพราะว่าชาวบ้านสัปบุรุษทั้งหลายได้เสียสละทรัพย์นะครับในการก่อสร้างห้องน้ำเรามีนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วทุกสารทิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านนี้คือมาเลเซียบรูไนสิงคโปร์อินโดนีเซียจะแวะเวียนมาเยี่ยมมัสยิดของเราเป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับและเวลาอื่นๆจะมีคณะนักเรียนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาศึกษามาทัศนศึกษาดูงานก็จะแวะมาละหมาดบางครั้งก็อาจจะมาร่วมรับประทานอาหารกันที่มัสยิดแห่งนี้จะมีคณะพระสงฆ์มีคณะบาทหลวงมีคณะตำรวจที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนและก็มาพูดคุยกันในเรื่องของศาสนาเรามีห้องประชุมที่สามารถรับรองคณะประชุมเล็กๆได้นะครับเป็นการประชุมที่สามารถขับเคลื่อนสิ่งต่างๆในสังคมได้ก็มีหลายคณะที่มาขอใช้จากเราสิ่งสำคัญที่สุดที่เราคิดว่าเราน่าจะทำให้มันเกิดขึ้นก็คือความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมถนนเส้นนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายถนนเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสังคมพหุวัฒนธรรมจะสังเกตว่าในชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีวัดและก็ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำซึ่งถนนตัดผ่านก็คือจะมีมัสยิดนะครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบของมัสยิดบางอุทิศแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันมัสยิดได้มีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาโดยให้ทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนที่เราได้พิจารณาแล้วว่าเด็กคนนั้นนะครับสามารถรับทุนและเรียนจนประสบความสำเร็จได้ซึ่งเราก็พยายามพัฒนาบุคลากรในวันเสาร์อาทิตย์เรามีการเปิดสอนภาคฟัรดูอีนซึ่งเป็นชั้นศาสนาปีที่หนึ่งถึงศาสนาปีที่หกและยังมีชั้นบริบาลอีกหนึ่งชั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างเด็กนะครับเราเปิดโอกาสให้เด็กที่ไม่ได้เป็นสัปบุรุษสามารถมาเรียนที่นี่ได้เพราะเราเปิดเสาร์อาทิตย์ฉะนั้นในวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงทำการก็จะมีผู้ปกครองที่อยู่ต่างถิ่นนะครับนำบุตรหลานมาส่งเรียนนะครับบางคนก็เรียนจนสำเร็จการศึกษาแล้วก็สามารถนำความรู้จากโรงเรียนฟัรดูอีนไปต่อยอดในเรื่องของเป็นอิสลามิกชนที่ดีได้นะครับอันนี้ก็เป็นโรงเรียนนี้เราเปิดมาเป็นระยะเวลาหกสิบปีแล้วนะครับเป็นโรงเรียนที่จดทะเบียนจากกระทรวงศึกษาธิการได้รับการรับรองถูกต้องนะครับ เรามีครูมีนักเรียนที่มีความรู้แล้วก็ครูของเราเนี่ยก็จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากต่างประเทศนะครับแล้วก็อาจจะมีครูที่จบในประเทศที่เป็นครูฟัรดูอีนแล้วก็สอนเด็กเล็กก็มีการคละกันไปนะครับการบริหารในแต่ละปีเราก็จะมีการจัดงานการกุศลเพื่อหาเงินอุดหนุนในเรื่องของเงินเดือนครูด้วยนะครับอันนี้ก็คือ บรรยากาศโดยรวมของมัสยิดบางอุทิศแห่งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะนำเรียนทุกท่านก็คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ เรามีของเก่าที่เราก็ยังรักษาไว้ แล้วก็ยังมีของใหม่ที่เราได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นมิมบัตกับเมียรอบ มีน้ำหนักถึง ยี่สิบสี่ ตันที่ยกมาจากประเทศตุรกี เป็นหินอ่อนจากอิตาลีนะครับ แล้วก็ไปแกะสลักลายที่ตุรกี และจากนั้นมาขึ้นท่าเรือคลองเตย และมาวางอยู่ณมัสยิดบางอุทิศแห่งนี้ ณ ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นมิมบัตและมิหรอบเดียวในประเทศไทยที่มาจากประเทศตุรกี แล้วก็เป็นศิลปะที่แสดงบ่งบอกถึงดาวละอุสมานียะห์ ส่วนมิมบัตเก่าที่เรามีอยู่เราใช้มาเกือบสองร้อยปี มิมบัตนั้นก็จะอยู่บนอาคารเรียน ซึ่งในอนาคตอาจจะเป็นห้องนิทรรศการถาวรพร้อมกับเป็นห้องประชุมด้วยนะครับ ชุมชนบางอุทิศเนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่จะให้มีก็คือการศึกษาการยกระดับความคิดความรู้การคิดอ่านด้วยการศึกษา เวลานี้การศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความเจริญนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมทีนี้ถ้าคนเรียนน้อยก็จะรู้น้อย คนไม่เรียนเลยก็ยิ่งไม่รู้ ฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสในอัลกุรอานว่ากุลฮัลยัสตวิลลซีนยะละมูนวัลลซีนลายะละมูน โอ้มุฮัมมัดท่านจงกล่าวเถิดจะเท่าเทียมกันไหมผู้ที่มีความรู้กับผู้ที่ไม่มีความรู้ ฉะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เราก็จะพัฒนาเรื่องการส่งเสริมคนให้ได้รับการศึกษา เพราะการศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีมีความสุข และก็ยกระดับจากความมืดไปสู่ความสว่าง ยกฐานะจากความเป็นผู้ไม่รู้ไปสู่ความรู้ และก็สามารถนำพาองค์กรมัสยิดได้ต่อไปในอนาคตครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภากันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับสังคมทุกวันนี้นะครับที่สำคัญคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับมีมูลนิธิหลายมูลนิธินะครับที่เดินหน้าช่วยเหลือสังคมและมูลนิธิหนึ่งนะครับที่วันนี้ผมกำลังจะพูดคุยกับท่านประธานมูลนิธิเพื่อนำเสนอผลงานและกิจกรรมที่ท่านได้ทำนะครับนั่นก็คือมูลนิธิอัสซิดดีกเพื่อการศึกษา การศรัทธาและจริยธรรมนั่นเอง ตอนนี้ผมอยู่ในระบบซูมนะครับกับคุณสมเกียรติหรือว่าอาจารย์ยูซุฟทองทาซึ่งเป็นประธานมูลนิธิครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับขอบคุณนะครับเมื่อสักครู่ผมได้เกริ่นนำไปถึงมูลนิธิอัซซิดดีกนะครับเพื่อการศึกษาการศรัทธาและจริยธรรม อาจารย์ถ้าอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงที่มานะครับของมูลนิธินี้สักหน่อยนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ความเป็นมาครับว่าเป็นอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็ขอความสันติความจำเริญแก่ท่านผู้ดำเนินรายการและผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ครับ
ที่มาที่ไปของ
อืม
มูลนิธิอัสซิดิกเพื่อการศึกษาการศรัทธาและจริยธรรมนะครับก็ต้องเริ่มต้นจากปีพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ นะครับ
อืมครับ
ซึ่ง ทางศิษย์เก่าโรงเรียนอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิ
อืม
ซึ่งรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่จบการศึกษาปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ
อืม
ได้ตั้งกลุ่ม เพื่อระดมทุน นะครับในกิจการสาธารณกุศล
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ
อืม
ทางคณะกรรมการจึงได้มีมติที่จะรับเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงละศีลอดก็จึงได้มีการติดต่อประสานด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ได้ให้เราได้ได้เจอเจอศูนย์เด็กกำพร้าและได้โอกาสบ้านอัสซิดดีก
อืม อืม
ตำบลแม่เปา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายในขณะนั้นนะครับ
อืม
ก็เราก็ทางเราก็ได้ รับที่จะเป็นเจ้าภาพ ในส่วนของช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนตลอดนะครับ
อืม อ๋อครับผม
หลังจากครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ เมื่อผ่านระยะเวลาสักระยะหนึ่ง ทางกลุ่มของพวกเรา ก็ได้มีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมเยียนน้องๆ ที่เชียงรายนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ไปเห็นสภาพความเป็นจริง การเป็นอยู่ ในที่พักอาศัยอาหารการกินนะครับซึ่งเราก็เห็นว่า ยังขาดเด็กที่อยู่ตรงนั้นเป็นเด็กชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆซึ่งเขาเข้ามารับอิสลามนะครับจำนวนประมาณสามสิบคน
อืมครับ อืม โอ้ครับ
แล้วกันนะครับซึ่งนะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นหน้าที่ที่พวกเราทุกคนที่จะต้องให้การช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์นะครับจนกระทั่งมาปี
อืม
พุทธศักราช สองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิอัสซิดิกเพื่อการศึกษาการศรัทธาและจริยธรรมนะครับโดยเรามีสำนักงานที่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
อ๋อครับ
ก็นะครับอยู่อยู่ครับอยู่ถนนหทัยราษฎร์เขตคลองเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีมีมีกรรมการที่ร่วมทำการดำเนินการก่อตั้งชุดแรกก็คือห้าท่านด้วยกันนะครับก็โดยที่ว่ามีผมเป็นประธานมูลนิธินะครับ
อืม อืม ครับผมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยนะครับที่มาที่ไปก็เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนฝูงกันนะฮะที่อยากจะทำงานเพื่อสังคมจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ที่เชียงรายที่อาจารย์ได้ไปเนี่ยนะครับ มันเป็นชื่อบ้านซิดดีเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับตรงนั้น
อ๋อครับ
ตรงนั้นเดิมทีเดิมทีอ่าถ้าคนรุ่น อ่าดาวะเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเขาจะเรียกว่าตรงนั้นว่าเป็นบ้านมงนะครับ
อ๋อครับ
เหตุผลที่เป็นบ้านมงเพราะว่า
อืม
อ่าบาบอยูซุฟคานรอฮิมะฮุลลอฮ์แล้วก็
ครับ
กลุ่มตับลีกก็ได้เข้ามาในพื้นที่เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วได้มาเผยแพร่ศาสนาอิสลามยัง
อืม ครับ
ยังหมู่บ้านชาวมงว่ากันง่ายๆนะครับ
อ๋อครับ อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยด้วยกับด้วยกับ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานเนี่ยมัดมามีผู้ที่เข้ารับอิสลามถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่นะครับ
อืม อ๋อครับผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับนับเป็นสิ่งที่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 อัลลอฮ์ได้ประสงค์นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
การดาวะก็ได้ขาดช่วงไประยะหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ทางอาจารย์อัสมันมาเสาะซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลในปัจจุบันนี้ซึ่งท่านอาจารย์อัสมันมาเสาะนั้นก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานมูลนิธิด้วยนะครับ
อ๋อครับ
ก็ได้เข้ามาพัฒนาได้เข้ามาฟื้นฟูพื้นที่ตรงนี้ให้ให้มีอิสลามดำรงอยู่นะครับ
ครับผม
ก็ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผม
อืมครับผม ครับ อัลฮัมดุลิลละห์เพราะฉะนั้นการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เชียงรายครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ที่ทางมูลนิธิเข้าไปเพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริม เมื่อสักครู่ผมได้ยินอาจารย์บอกว่ามีพี่น้องชาติพันธุ์นะครับ อื่นๆด้วยที่มาเข้ารับอิสลามใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
ก็มีก็ก็ตรงนั้นเป็นพื้นเพของของหมู่บ้านมงอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็จะมีรีซอร์มีอาคามีมูเซอร์มีว้าแดงนะครับซึ่งซึ่งเข้ามา
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายภาษา แล้วก็ส่วนวัฒนธรรมอาจจะใกล้เคียงกันนะครับผมเพราะเป็นชาว
ครับผมฮะ ฮะ
นะครับผมมาทำด้วยแล้วครับผม
ครับ แล้วตรงนั้นเองอาจารย์ทางมูลนิธิเราเนี่ยเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนอะไรบ้างครับ เพราะล่าสุดได้ข่าวว่านะฮะมูลนิธิได้เข้าไปจัดงาน เพื่อเป็นการเสริมหารายได้ที่สถานที่แห่งนี้ด้วยอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นแต่ที่ทางทางพวกเรา ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นมูลนิธินะครับก็ยังเป็นกลุ่มก้อนจากจากส่วนกลางที่ขึ้นไปนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยกับการที่
ครับ
ไปดูแล
อืม
ไปสนับสนุนแล้วก็ ใช้โซเชียลในการระดมทุนจัดซื้อที่ดินซึ่งเป็นสวนเกษตรอยู่แล้วนะครับยี่สิบแปดไร่ด้วยกันซึ่งซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งหารายได้เสริมให้กับทางบ้านอัสซิดิกนะครับผมครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเราก็ได้มีการ
อืม อ๋อครับ อ๋อครับ อืม อืม ครับ
ระดมทุนนะครับจัดสร้าง คอกปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
อืม
นะครับไก่เป็ดอะไรพวกนี้นะครับเพื่อเพื่อจัดจำหน่ายด้วยแล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับน้องๆที่เขาได้อยู่อาศัยตรงนั้นด้วยนะครับถัดมานะครับก็มันก็จะมีโครงการที่เราทำแบบต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ครับซึ่งเราดำเนินการมาแล้วถึงห้าปีด้วยกันนะครับ
อืม
อ่าก็คือเรื่องของการจัดหาเจ้าภาพเลี้ยงละศีลอดช่วงเดือนรอมฎอนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโครงการรับซะกาต วาญิบแล้วก็ข้าวสารฟิตรอในช่วงของอีดิลฟิตรีนะครับ
อืม
และ โครงการเนื้อกุรบานนะครับ
อืมฮะ
เพื่อให้เป็นอาหารสำหรับน้องๆที่อยู่บ้านอัสซิดิกนะครับ
ครับ อืมแล้วที่บ้านอิสดิกเนี่ยอาจารย์ฮะเรามีน้องๆเยาวชนเนี่ยอยู่ประจำที่นั่นด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
ที่นี่ที่นี่เราดูแลเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
โอ้ครับผม
โดยที่ว่าทั้งปีเลยนะครับเรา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 จะรับดูแล
ครับ แล้วเรามี เรามีสถานที่เรียนรู้หนังสืออะไรให้เขายังไงไหมฮะอาจารย์
ข้างเคียงของเราเนี่ยมีโรงเรียนประชาบาลนะครับชื่อโรงเรียน แม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรีนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ซึ่งตอนนั้นก็คือว่ามีตั้งแต่ระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงม.ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเด็กของเราเนี่ยก็คือทุกเช้าเนี่ย
อืม ก็ไปเรียนที่นั่นได้
ใช่ครับเดินครับใช้ใช้ของการเดินไปประมาณสักห้าร้อยหกร้อยเมตรไปทุกเช้านะครับ
อืม อ๋อครับ ครับครับ
ครับผมแล้วก็
อืม
ช่วงช่วงทานอาหารที่นู่นซึ่งทางโรงเรียนนี่ก็ได้จัดอาหารฮาลาลให้กับเด็กๆของพวกเราด้วยนะครับ
อ๋อครับ อัลฮัมดุลิลละห์
เมื่อทานอาหารเสร็จ น้องๆเขาก็จะเดินกลับมาละหมาดซุฮรีทุกวันที่
อืม อ๋อเหรอฮะ
ที่มัสยิดซึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้วครับผมนะครับ
อืมครับ
ก็ก็ตอนนี้มีนักเรียนที่เรียนอยู่ณโรงเรียนแห่งนั้นประมาณร่วมหกสิบคนด้วยกันนะครับผม
โอ้ครับผมครับการจัดระดมทุนที่เราสร้างอาคารที่บ้านซิดดิกนี่คืออะไรยังไงครับอาจารย์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราที่เราจัดงานตรงนั้นก็คือเป็นงานเปิดอาคารเรียนรู้อิสลามอเนกประสงค์นะครับ
อ๋อครับครับครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะเราเดิมทีมันเป็นอาคารไม้สองชั้น
อืมครับ
แล้วก็ตั้งแต่สมัยที่กลุ่มดาวะกลุ่มตะบลิกได้เข้าไปดูแลนั้นนะ สามสิบปีด้วยกันแล้วมันก็มีทรุดโทรมว่ากันง่ายๆนะครับ
อืม อ๋อครับครับ
แล้วก็มันเริ่มที่จะเป็นอันตรายต่อ
อืม
แขกผู้ไปมาเยือนแล้วก็น้องๆที่ที่ไปพักอาศัยในที่นั่นก็ทางทางกรรมการมูลนิธิ
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกภาคส่วนก็ได้มีมติที่จะสร้างอาคารนี้ขึ้นมานะครับ ก็ก็ด้วยกับความอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้การก่อสร้างของเรานั้นได้ดำเนินการเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาเก้าเดือนด้วยกันโดยประมาณนะครับผม
อืม ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผมครับ
งบประมาณงบประมาณก็มาจาก
อือฮึ
หลากหลายภาคส่วนนะครับ
ครับ
แล้วก็ การก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ยใช้เงินประมาณหกล้านกว่าบาทนะครับ
อืม
แต่เชื่อว่า เราก็ยังมีหนี้สินคงค้างอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทางเราก็จะต้อง
ครับผม
รณรงค์กันต่อไปนะครับด้วยกับความประสงค์ของพระองค์นะครับผม
ครับ ครับผมฮะเอาละครับอาจารย์ฮะเชื่อว่า มูลนิธินี้เนี่ยนะครับก็พยายามผลักดันให้น้องๆเยาวชนนะคนที่เชียงรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาติพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ต่อไปในอนาคตนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ในการเรียนรู้ในสังคมพหุวัฒนธรรมช่วงสุดท้ายฮะอยากให้อาจารย์มีอะไรที่อยากจะขอความร่วมมือนะครับกับสังคมในการช่วยเหลือร่วมกันนะอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมก็ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็ถือว่างานเนี่ยมันเป็นงานของของพี่น้องมุสลิมเราทุกคนนะครับ
อืม
ว่าเราจะต้องหันมาให้การดูแลให้การเอาใจใส่โดยเฉพาะซึ่งเป็นเด็กชนเผ่านะครับ ซึ่งเขาได้มารับอิสลามณสถานที่ของบ้านอัสซิดดิกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้สิ่งที่เรามีความมุ่งมั่นมีความประสงค์อยู่สองประเด็นด้วยกันก็คือ
ครับ
เรื่องของหนี้สินในการที่เราก่อสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมานะครับจำนวนกันประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับซึ่งซึ่ง
อืม ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนของ เป็นอาคารสองชั้นนะครับแล้วก็พื้นที่ในการใช้สอยนั้นก็ประมาณหกร้อยแปดสิบห้าตารางเมตรชั้นล่างจะเป็นห้องโถงเป็นห้องประชุมนะครับส่วนชั้นบนจะเป็นที่พักของเด็กนักเรียนชายสามสิบกว่าคนนะครับ
อืม ครับ โอ้ครับ
รวมไปถึงห้องพักแขกด้วยนะครับ
ครับผมครับ
อันนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่ทางเราก็คงต้องต้องขอความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับผม
ครับ อืม ครับผม
ส่วนที่สอง
ครับ
ก็คือว่า ในในหนึ่งเดือนนั้นทางมูลนิธิต้องหาเงิน ใช้เพื่อ เป็นค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าอาหารเรื่องของเครื่องใช้ส่วนตัวจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าตอบแทนบุคลากรนั้น
อืม ครับ
แล้วก็รวมไปถึงการศึกษาของของน้องๆที่เข้ามาเรียนอยู่ในส่วนกลางนะครับเรียนที่เชียงใหม่ด้วยเรียนที่
อือฮึ โอ้ครับ
นนทบุรีด้วย แล้วก็เรียนที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็ตกประมาณเดือน
อืม
แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นรายจ่ายประจำเดือนที่เราจะต้องหามาดูแลนะครับบ้านอัสซิดดิกซึ่งขณะนี้มีเด็กอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าคนนะครับแล้วก็มีบุคลากรประมาณอยู่แปดท่านด้วยกัน
ครับ โอ้ครับ อืม
ที่ทำการดูแลตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอฝาก
ครับผม
ทุกท่านนะครับผมก็อินชาอัลลอฮ์นะครับผม
อืม ครับ ครับผมฮะอาจารย์ฮะเอ่อถ้าหากว่าพี่น้องนะฮะประชาชนคนที่ชมรายการเนี่ยอยากที่จะมีใจช่วยเหลือสนับสนุนเอ่อเขาจะดูรายละเอียดผ่านทางไหนได้ครับทาง Facebook หรือว่าทางอะไรหรือจะได้ติดต่อผ่านทาง Facebook หรือยังไงฮะ
ก็มี Facebook Facebook ส่วนตัวนะครับก็คือใช้ชื่อว่าบ้านอัสซิดดีก
ครับ อืม
เว้นวรรคเชียงรายครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับฮะ
ซึ่งผม อ่านะได้ครับผมครับซึ่งซึ่งผมเองก็เป็นแอดมินนะครับมาตลอดระยะเวลา
ครับ อืม
ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับผม
ฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดนะครับได้ใน Facebook ดังกล่าวได้เลยถ้าหากว่าจะมีการประสานหรือขอความร่วมมือหรือต้องการสนับสนุนนะครับก็ผมเชื่อว่า
ครับผม ครับ
ก็ติดต่อนะฮะผ่านทางช่องทางนี้ได้โดยตรงเช่นเดียวกันวันนี้ทางรายการนะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ยูซุฟหรือว่าอาจารย์สมเกียรติทองทานะครับที่ได้มาพูดคุยให้ข้อมูลในการสนับสนุนช่วยเหลือสังคมอีกด้านหนึ่งนะครับในสังคมไทยนั่นเองวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับ ครับ ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ
ครับ
เราจะเห็นการช่วยเหลือในสังคมนะครับในทุกวันนี้มีอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆภาคและในภาคเหนือเองนะครับมูลนิธิอัสซิดดีกก็เป็นอีกมูลนิธิหนึ่งนะครับที่ได้มีการสนับสนุนช่วยเหลือน้องๆเยาวชนในจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกัน นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนที่มีเงินทองไม่ว่ามากหรือน้อยถ้าหากว่าเขาคิดบริจาคให้กับคนยากจนหรือให้กับสังคมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีสำหรับเขาทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์แต่ถ้าหากว่าเขามีเงินทองมากมายเขาเพียงแต่เก็บขี้เหนียวไม่บริจาคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กังวลอย่างยิ่งในโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการซอดากอฮ์บริจาคทานนั้นจะช่วยดับความร้อนในกุโบร์สุสานให้แก่ผู้ที่บริจาคทานและแท้จริงผู้ศรัทธามั่นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งร่มเงาการบริจาคทานของเขาในวันกิยามะห์โลกหน้าบันทึกโดยตอบรอนี